สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับฮานอยก็คือหวยเวียดนามนะครับหวยเวียดนามปกตินะครับ ฮานอยปกตินะ จะมีทุกๆวันเลยนะครับฮานอยปกตินี้ ออกเวลา 18.00 น.ก็คือ 6 โมงเย็นเวลาตรงกับประเทศไทยนะครับ จะใช้เวลาออกประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะดวงดีโชคดีนะครับดวงแข็งนะครับดวงทางด้านการลงทุน ความเสี่ยงให้ขอให้มีมากๆนะครับ สร้างบุญบารมีไว้ด้วยนะครับประมาณนี้นะก็ มันจะได้หนุนเราไงให้เราโชคดีดวงดีนะครับประมาณนี้ ครับก็ไม่มีอะไรมากนะตอนเช้าใส่บาตร ทำบุญใส่บาตรถวายน้ำเยอะๆถวายน้ำเวลาไปทำบุญที่วัดอ่ะ พยายามเอาน้ำสัก4 แพ็ค5 แพ็คอ่ะ เยอะๆหน่อยไปถวายพระเพราะว่าการเงินการทองชีวิตเราจะได้ลื่นไหลไม่ติดขัดเพราะว่ามีน้ำ ไปถวายเยอะประมาณนี้ก็ ความเชื่อนะความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะอาจารย์เห็นคนที่เขามีฐานะแย่ๆที่หน้ามีตาเขาไปทำงานบุญทีไปถวายสังฆทานทีขนน้ำไปตั้ง5 โหล 10 โหล 20 โหลก็มีเป็นคันรถก็มีนะบางคน คือ ไปงานเลี้ยงงานศพงานอะไรๆหลายๆอย่างจะมีผู้ใจบุญผู้ใจดีเอารถ ปิกอัพอ่ะขนน้ำใส่แช่น้ำแข็งไปเปิดท้ายแจกคนเลย ประมาณนี้ ไม่จำเป็นต้อง รอให้ถึงวันนั้นวันนี้ยากก็คือไปช่วยส่งเสริมอะไรเงี้ยชีวิตจะได้ราบรื่นลื่นไหลดีประมาณนี้นะครับ คิดว่านะความเชื่อนะประมาณนี้ครับอ่ะมาชมเลยมาชมเลย ถวายน้ำแล้วก็มาชม ตามนี้เลยจดเอาทุกตัวนะครับ จดทันเนาะจดทันนะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอให้โชคดีเฮงๆครับสวัสดีครับ